คราวที่แล้วนะครับรู้จัก เศษเกินไปแล้วนะครับเศษเกินก็คือ เศษมากกว่าส่วนเช่น7ส่วน5แบบนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าสามารถเขียนเป็นจำนวนเต็มเขียนเป็นจำนวนคละได้ด้วยนะครับวิธีการเขียนทำยังไงนะครับ วิธีการก็คือเอา5ไปหาร7นะครับ5หาร7ได้1ครั้งเราก็ใส่ไว้ว่าได้1ครั้ง แปลว่าได้จำนวนเต็มมา1จำนวนนะครับ1ตัว แล้วก็เหลือเศษเท่าไหร่5หาร7เหลือเศษ2นะครับแล้วก็ใส่เศษ2ไว้ แล้วก็ส่วน5นะครับ ลองทำใหม่อีกครั้งนะครับเศษ7ส่วน4เศษ7ส่วน4เราก็เอา4ไปหาร7นะครับได้1ครั้งเหมือนกันนะครับได้1ครั้ง4หาร7ได้1ครั้ง ก็เหลือเศษอยู่3 4 5 6 7ก็เหลือเศษ3ก็ส่วน4นะครับ ทีนี้ลองเขียนรูปดูนะครับจะได้เผื่อเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ7ส่วน4ถ้าเราเขียนเป็น รูปภาพ ก็จะอยู่อย่างนี้7ส่วน4นี่คือส่วน4นะครับนี่ก็ส่วน4 7ส่วนก็ จะเอาสีเหลืองระบายนะครับ1ส่วน2ส่วน3ส่วน4ส่วนนี่4ส่วน4นะครับ5ส่วน4 6ส่วน4 7ส่วน4ตอนนี้เราได้7ส่วน4ออกมาแล้วนะครับ ลองดูรูปนี้สิครับถ้าเรามองเป็นจำนวนเต็มนะครับเราก็จะได้รูปนี้มา1จำนวน1เต็มนะครับกับ เศษ3ส่วน4นะครับนี่3ใน4ก็แปลว่าเราได้1เศษ3ส่วน4ออกมาซึ่งมีความหมายเหมือนกันนะครับ7ส่วน4กับ1เศษ3ส่วน4แบบนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นวิธีการหา เช่นเดียวกันถ้าเรามีจำนวนคละเราก็เปลี่ยนกลับไปเป็นเศษเกินได้เหมือนกันลองทำดูนะครับเช่น2เศษ1ส่วน3จะเปลี่ยนกลับไปเป็น เศษเกินก็เอาคูณกลับเข้าไปนะครับ2 3คูณ2ได้6ครับ6บวกกับอีก1บวกเศษที่เหลือนะครับก็เป็น7นะครับเราก็จะได้7ส่วน3ต่อครับ เอา3ไปคูณ2ได้6นะครับบวกเศษ1ก็เป็น7ได้7ส่วน3นะครับ ก็ ทำแบบนี้ได้ทำกลับไปได้เหมือนกันนะครับลองเช็คจากอันนี้ดูอีกทีแล้วกันนะครับว่า1เศษ3ส่วน4เปลี่ยนกลับไป แล้วจะเท่ากับ7ส่วน4หรือเปล่านะครับ4คูณ1ได้4นะครับ บวกอีก3ก็เป็น7นะครับก็ส่วน4เห็นว่าจะเท่ากันนะครับวิธีการทำก็แบบนี้นะครับเปลี่ยนจาก เศษเกินเป็นจำนวนคละได้นะครับโอเคสวัสดีครับ